คุณกำลังฟังเวทีคนตรัง FM 91.25 MHz สวทตรังฟังทั่วโลกกับ www.trangradio.net
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเวทีคนตรังค่ะสวทตรัง FM 91.25 MHz นะคะติดตามเราผ่านหน้าเว็บไซต์ที่ www.trangradio.prd.go.th Facebook Fanpage สวทตรังไลฟ์ค่ะรายการสดในขณะนี้นะคะแล้วก็ยังมีช่องทางติดตามรายการย้อนหลังผ่าน YouTube Channel สวทตรังกรมประชาสัมพันธ์กันด้วยค่ะดิฉันยอยศพรรับหน้าที่ดำเนินรายการและวันนี้นะคะเราจะไปติดตามภารกิจหนึ่งของทางกระทรวงแรงงานนะคะ5เสือแรงงานในพื้นที่จังหวัดตรังกับการจัดตั้งศูนย์บริการร่วมนะคะ เป็นอย่างไรไปติดตามรายละเอียดกับคุณมุทิตาหล่อศรีเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการร่วมกระทรวงแรงงานจังหวัดตรังสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนะคะ ก็วันนี้นะคะ ดิฉันนางสาวมุทิตาหล่อศรีค่ะ เจ้าหน้าที่ศูนย์บริการร่วมกระทรวงแรงงานจังหวัดตรังนะคะ สังกัดสำนักงานแรงงานจังหวัดตรังค่ะ ภายใต้การกำกับดูแลของนางสาวธัญรัตน์ศรีริพรามนะคะ ท่านแรงงานจังหวัดตรังของเรานะคะ ในศูนย์บริการร่วมกระทรวงแรงงานจังหวัดตรังของเรานะคะ ถามว่ามีแนวคิดอย่างไรนะคะ
อือฮึ
ในการจัดตั้งศูนย์ขึ้นมานะคะ
ค่ะ
เขาเพราะว่าการจัดตั้งศูนย์บริการร่วมเนี่ยเป็นการปรับเปลี่ยนค่ะ
ค่ะ
กรอบแนวคิดนะคะ ราชการแบบดั้งเดิมมาเป็นแบบใหม่นะคะ ก็คือเป็นการให้บริการนโยบายเชิงรุกค่ะ ให้เข้าถึงประชาชนให้ได้มากที่สุดนะคะ
อืม
เราจะยึดแนวคิดพื้นฐานนะคะ ในการพัฒนาของศูนย์เรานะคะ
ค่ะ
โดยยึด ประชาชนเป็นศูนย์กลางนะคะ เพื่อเข้าถึงงานบริการแล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุดจากการจัดตั้งศูนย์นะคะ
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการบูรณาการนะคะ หน่วยงานภายในสังกัดกระทรวงแรงงานเนี่ยร่วมกันให้บริการนะคะ ในส่วนของทำเลที่ตั้งนะคะ ศูนย์บริการร่วมกระทรวงแรงงานของเราเนี่ยก็ตั้งอยู่ในทำเลที่ถือว่าเหมาะสมค่ะ เพราะว่าประชาชนเนี่ยสัญจรไปมาสะดวกนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะก็
ทำเลคืออันดับแรกเลยในการตั้งศูนย์บริการร่วมเนี่ยก็คือ
ค่ะ
ปกติแล้วหน่วยงานของเราตั้งอยู่ตรงไหนก็คือตรงนั้นคนจะไปธุระปะปังก็ต้องไปหาเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะบางทีเขาอาจจะไม่สะดวก ที่จะไปตรงจุดนั้นเราก็เลยมีการทำงานในเชิงรุกโดยที่เอาความต้องการของพี่น้องประชาชนนี่แหละค่ะเป็นตัวตั้งในการที่จะตัดสินใจให้บริการอะไรก็ตามแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือต้องเลือกทำเลที่ดีและเหมาะสมด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่คือเหตุผลที่เลือกบิ๊กซีเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะนะคะทางการบูรณาการการทำงานของศูนย์บริการร่วมล่ะคะมีงานบริการอะไรประมาณไหนยังไงบ้าง
ก็อันดับแรกนะคะก็คือเราจะพูดถึงความเป็นมาของการจัดตั้งศูนย์ก่อนนะคะ
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งศูนย์บริการร่วมเนี่ยกระทรวงแรงงานเนี่ยก็ ซึ่งกระทรวงแรงงานเนี่ยนะคะได้มีนโยบายสำคัญนะคะในการที่จะให้บริการประชาชนนะคะในทุกพื้นที่ทุกภาคส่วนนะคะก็ได้มี การจัดตั้งนะคะศูนย์บริการร่วมเนี่ยเป็นโครงการนำร่องก่อนนะคะ
ค่ะ
ใน4จังหวัดแรกนะคะก็จะเป็นจังหวัดตากค่ะลำพูนภูเก็ตแล้วก็จังหวัดยะลานะคะ
อือฮึ
ซึ่งเนี่ยต่อมาก็ได้มีการเพิ่มเติมนะคะในส่วนของงานศูนย์บริการนะคะก็ตอนนี้ปัจจุบันก็จัดตั้งทั้งหมด 64 จังหวัดแล้วนะคะซึ่งตรังก็เราก็เป็นหนึ่งใน 64 นั้นนะคะเพื่อที่จะเข้าถึงงานบริการนะคะด้านแรงงานสู่ประชาชนของจังหวัดตรังได้อย่างดี
ค่ะนะคะนั่นก็คือเป็นการจัดตั้งนำร่องใน4จังหวัดก่อนก็คือตากลำพูนภูเก็ตแล้วก็ยะลาต่อมาก็มีการขยายเพิ่มขึ้นนะคะเป็น 64 แห่งรวมถึงจังหวัดตรังของเราด้วยนะคะตรงนี้วัตถุประสงค์ของการตั้งศูนย์บริการร่วมเนี่ยจริงๆคือยังไง
ค่ะ ค่ะ คือประการแรกเลยนะคะก็คือว่าเพื่อนำบริการด้านแรงงานค่ะเข้าสู่ประชาชนทุกพื้นที่นะคะ
อืม ค่ะ
โดยเน้นบริการความต้องการของประชาชนค่ะในส่วนของด้านแรงงานค่ะ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็ประการที่2ก็คือว่าเพื่ออำนวยความสะดวกนะคะของประชาชนเนี่ยในการเข้ารับบริการนะคะก็คือครอบคลุมนะจุดนั้นเลยนะคะ
อืม ค่ะ
และส่วนที่3ก็คือ ประเด็นสำคัญเลยนะคะก็เพื่อเป็นการบูรณาการนะคะงานบริการด้านแรงงานค่ะ ภายในหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดตรังนะคะณศูนย์บริการร่วมกระทรวงแรงงานจังหวัดตรังของเราค่ะ
ค่ะก็คือมีการบูรณาการร่วมกันใน5เสือแรงงานเรียกง่ายๆว่าแบบนั้นเลยทีนี้ของจังหวัดตรังของเราหลังจากที่เขานำร่องใน4จังหวัดแล้วของเราเกิดขึ้นเมื่อปีไหนอะไรยังไงคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ในศูนย์บริการร่วมกระทรวงแรงงานจังหวัดตรังของเรานะคะก็จัดตั้งขึ้นเมื่อตั้งแต่วันที่30มีนาค่ะ2557นะคะก็ร่วมแล้วเกือบ10ปีแล้วค่ะที่มีการดำเนินงานศูนย์อยู่นะคะแต่ว่าในปีนี้นะคะก็พิเศษหน่อยค่ะจะมี
ค่ะ อืม ค่ะ
หน่วยบริการนะคะ5เสือแรงงานของเราค่ะ
อา
มานั่งร่วมบริการนะคะกับเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการร่วมนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะศูนย์ของเราตั้งอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีตรังนะคะประชาชนไปมานะคะจับจ่ายใช้สอยเสร็จก็สามารถมาติดต่อขอรับบริการด้านแรงงานได้นะคะ
อือฮึ
ตรงนี้ก็จะเปิดทำการนะคะทุกวันจันทร์ ถึงวันพฤหัสค่ะ
ค่ะ
เวลา 11 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะคะ
อะฮะ
แล้วก็จะมีในส่วนของวันอาทิตย์ค่ะเวลา 11 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะคะ
อืมอือฮึ
ตรงนี้จะปิดให้บริการทุกวันศุกร์และก็วันเสาร์ค่ะประชาชนก็มาติดต่อได้
อืม ทำไมถึงเลือกปิดวันศุกร์กับเสาร์
ศุกร์กับเสาร์เพราะเหมือนว่าเราจะมาเปิดให้บริการวันอาทิตย์อย่างน้อยป๋ระชาชนที่
อ อมาชดเชยวันอาทิตย์
ใช่ประชาชนที่เหมือนว่าทำงานวันจันทร์ถึงศุกร์
อืม อา
ก็วันอาทิตย์ยังมีอยู่วันหนึ่งค่ะที่สามารถเข้ามาติดต่อในการรับเรื่องบริการด้านแรงงานได้
ยังมีว่างให้ เออเนาะ อย่างพนักงานบริษัทเขาก็ทำงานจันทร์ถึงเสาร์เขาก็ได้หยุดวันอาทิตย์อ๋อคราวนี้เราก็คือเราแทนที่เราจะใช้วันหยุดเนี่ยหยุดการให้บริการเราก็เลือกเป็นวันศุกร์แทน1 วันเพื่อที่จะได้มาชดเชยให้ในวันอาทิตย์นะคะซึ่งวันอาทิตย์เนี่ยคือตั้งแต่เปิดห้างจนถึง6โมงเย็นเลยไปรับบริการกันได้
ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของ5เสือแรงงานน่ะค่ะเขาสลับสับเปลี่ยนหน้าที่กันยังไงก่อนหน้านี้คือน้องเจ้าหน้าที่ศูนย์เนี่ยก็คือจะอยู่ประจำเองตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พอตอนหลังมีหน่วยงานไปบูรณาการ
ใช่ค่ะ
ค่ะเป็นหน่วยงานไหนอะไรยังไงวันไหนคะ
ก็สำหรับปีงบประมาณ 2518 นี้นะคะทางหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานค่ะก็ได้มีการ สลับปรับเปลี่ยนนะคะเจ้าหน้าที่ของแต่ละหน่วยค่ะมาให้บริการณศูนย์ของเรานะคะเพื่อประชาชนที่มาติดต่อเนี่ยเข้าถึงงานบริการด้านแรงงานมากขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ อืม
ก็ในวันจันทร์นะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ร่วมกับ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตรังค่ะ
ค่ะของท่านผอ.จเรภูลช่วยใช่ไหมคะ
ซึ่ง ใช่ค่ะ
สวัสดิการคุ้มครองแรงงาน
ใช่ค่ะ
ทีนี้เขาภารกิจหลักๆจริงๆนะเอาวันจันทร์แรกก่อนเลยสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเนี่ยจะให้บริการประมาณไหนอะไรยังไงเพื่อที่ว่าพี่น้องประชาชนที่กำลังฟังอยู่ว่าเอ๊ะเรื่องของเรามันต้องอยู่กับหน่วยงานนี้นะอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ ก็ในส่วนของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะในวันจันทร์ก็เหมือนว่าประชาชนท่านใดนะคะ
ค่ะ
มีปัญหา เกี่ยวกับ สิทธิลูกจ้างนะคะ
อ๋อ
ต้องการความเป็นธรรมรู้สึกว่าการทำงานเนี่ยรู้สึกว่าโดนเอารัดเอาเปรียบจากนายจ้างไปก็สามารถที่จะปรึกษากับเจ้าหน้าที่ของสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้ค่ะ
ค่ะ โดนเอาเปรียบอ๋อ ค่ะ
รวมถึงการให้บริการนะคะข้อมูลข่าวสารด้านกฎหมายแรงงานนะคะ
อือฮึ
ในส่วนของการจ่ายค่าตอบแทนนะคะว่าเป็นไปตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานไหมนะคะ
อะฮะอะฮะ ค่ะ
เวลาการปฏิบัติงานหรือสวัสดิการต่างๆค่ะ
ค่ะ
ที่ลูกจ้างจะได้รับตามสิทธิกฎหมายค่ะก็สามารถปรึกษาสอบถามได้ค่ะ
อืม ค่ะนะคะคือเขาคุ้มครองแรงงานและดูแลสวัสดิภาพของคุณสวัสดิการต่างๆของคุณเนี่ยถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความเป็นธรรมในการทำงานโดนเอารัดเอาเปรียบหรืออะไรเนี่ยก็ไปปรึกษาได้
ได้ค่ะ
เขาก็มีบริการเรื่องข้อกฎหมายอะไรได้นี่คือทุกวันจันทร์นะคะไปแล้วได้เจอตัวจริงเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ของสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะเจ้าหน้าที่เขาก็จะไปอยู่ร่วมกับทางน้องเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ อยู่ร่วมด้วยค่ะ
อ๋อค่ะคือเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการร่วมนี่คืออยู่ทุกวัน
ทุกวันทุกวันเลย
<chuckles> อยู่ทุกวันทำการอยู่แล้ว แต่ว่าจะมีจากหน่วยงานเหล่านี้ละค่ะที่จะไปร่วมเสริมร่วมแจมเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยจะตอบ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ดีกว่าลึกกว่าอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะศูนย์บริการร่วมที่บิ๊กซีทุกวันจันทร์จะเป็นสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะโดยท่านผอ.จเรภูลช่วยค่ะทีนี้วันอังคารล่ะคะวันอังคารพี่แอบเห็นพี่สุรินทร์ไปอยู่เมื่อ
ค่ะ
วานซืน <chuckles>
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็วันอังคารจะเป็นในส่วนของสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้จุดประสงค์หลักก็คือว่า การยกระดับฝีมือแรงงานนะคะของประชาชน
อืม
หรือว่าประชาชนที่มีงานทำแล้วนะคะ
อืม
ต้องการฝึกอาชีพเพิ่มเติมค่ะพัฒนาทักษะฝีมือนะคะ
ค่ะ อือฮึ
ก็สามารถขอทราบข้อมูลนะคะ เพิ่มเติมได้จากสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ ซึ่งตอนนี้ในส่วนของสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานเองนะคะ ก็ได้มีเปิดรับสมัครนะคะ
ค่ะ
หลักสูตรฝึกอยู่นะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นบาริสต้าสู่มืออาชีพนะคะ
อะฮะ
บาร์เทนเนอร์ค่ะ
ค่ะ
การใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ เกี่ยวกับระบบออนไลน์นะคะ เพื่อในการที่ว่าจะส่งต่อธุรกิจค่ะ ก็ตรงนี้ก็สามารถติดต่อนะคะ ขอรับสมัครแล้วก็ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดตรังของเราค่ะ
ค่ะนะคะสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเห็นพี่สุรินทร์รอดพิบัติถ้าจำไม่ผิดนะคะแต่ท่านไป
ใช่ค่ะ
ชี้แจงแนวทางการรับสมัครคนที่เข้าแข่งขันฝีมือคนพิการแห่งชาติครั้งที่10นะคะที่ศูนย์บริการร่วมแล้วก็ตอนนี้มีหลักสูตรเยอะแยะมากมายค่ะคุณผู้ฟังเห็นลงพื้นที่ไป
ค่ะ
ติดต่อร้านแอร์อะไรประมาณนี้ในการบำรุงรักษาเครื่องปรับอากาศในบ้านหรือในโรงงานใครที่สนใจก็ทุกวันอังคารนะคะถ้าไม่สะดวกมาที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานก็สามารถที่จะไปรับบริการในทุกวันอังคารที่ศูนย์บริการร่วมกระทรวงแรงงานที่บิ๊กซีได้เลยค่ะโดยท่านผอ.เยาวลักษณ์สองนามนะคะก็จะส่งเจ้าหน้าที่ไป standby อยู่ประจำที่นั่นอ่ะพอวันพุธล่ะคะเป็นไงอีก
ค่ะ วันพุธก็จะเป็นในส่วนของจัดหางานค่ะ
ค่ะ
สำนักงานจัดหางานจังหวัดตรังนะคะ
อือฮึ
ซึ่งสำนักงานตั้งอยู่ที่ศาลากลาง
ชั้น 2 อืมค่ะ
จังหวัดตรังนะคะ ชั้น 2 ค่ะ ก็คือตรงนี้ก็ตามภารกิจเลยค่ะ จัดหางานค่ะ ประชาชนคนตรังนะคะ ทุกเพศทุกวัยก็คนที่ว่างงานหรือต้องการมีงานทำเสริมนะคะ ก็ติดต่อขอรับนะคะ ขึ้นทะเบียนหางานได้ค่ะ เพื่อให้นายจ้างเนี่ยคัดเลือกรายชื่อของเรานะคะ เข้าสู่การทำงานนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ถือว่าประชาชนเนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างมากค่ะ บางคนมีอาชีพหลักแล้ว แต่ต้องการอาชีพเสริมก็สามารถดูงานได้ค่ะ อีกอย่างหลักๆเลยนะคะ
อืม
ที่เจ้าหน้าที่ศูนย์แล้วก็จัดหางานทำก็จะเป็นในส่วนของขึ้นทะเบียนหางานค่ะ แล้วก็ในส่วนของขึ้นทะเบียนว่างงานนะคะแล้วก็รับรายงานตัวกรณีว่างงานค่ะ
ค่ะ อืมผู้ว่างงานอา อ
ตรงนั้นก็จะเป็น
ืม
เนื้อหาหลักเลยนะคะ ที่ประชาชนเนี่ยเข้ามาใช้บริการบ่อยมากนะคะ แต่นอกเหนือจากนี้เนี่ยในส่วนของจัดหางานเองนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถติดต่อสอบถามในส่วนของข้อมูลการจัดหางานนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ ก็พร้อมให้บริการประชาชนจังหวัดตรังของเราอยู่นะคะ ที่บิ๊กซีค่ะ
ค่ะนะคะซึ่งในส่วนของท่านหัวหน้าวสินทร์กลั่นจิตค่ะสำนักงานจัดหางานจังหวัดตรังนะคะคือ เหมือนกับป้ายที่เขียนไว้ด้านหลังที่
ค่ะ
อะไรนะ
Background
background ด้านหลังอะค่ะ
ค่ะ
backdrop ข้างหลังของศูนย์บริการร่วมก็มาที่นี่มีงานทำ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงๆเลยทุกวันพุธไปเจอกันได้สำนักงานจัดหางานจังหวัดตรังจะมีตำแหน่งว่าง ตำแหน่งงานว่างท่านอาจจะไปขึ้นทะเบียนเป็นผู้กรณีว่างงานหรืออะไรประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะไปขอรับคำแนะนำคำปรึกษากันได้คนที่สนใจไปทำงานต่างประเทศอย่าให้โดนหลอกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็หลอกไปทำงานต่างประเทศกันเยอะก็ไปปรึกษาที่นี่ไปดูซิว่าบริษัทนายหน้าที่ติดต่อเรามาเนี่ยมีตัวตนอยู่จริงหรือไม่อย่างไรซึ่งสำนักงานจัดหางานจังหวัดตรังเจ้าหน้าที่ก็สามารถให้คำตอบท่านได้แล้ววันพรุ่งนี้ค่ะนะคะก็จะมีการนัดพบแรงงานย่อยที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ด้วยนะคะก็ไปเจอกับ
ค่ะค่ะ
เจ้าของสถานประกอบการโดยตรงสัมภาษณ์กันตรงนั้นและได้งานกันตรงนั้นเลยอันนี้ประชาสัมพันธ์ให้ทราบกันคราวนี้มาถึงวันพฤหัสบดีค่ะ
ค่ะในส่วนของวันพฤหัสนะคะก็จะมีการให้บริการของหน่วยสำนักงานประกันสังคมจังหวัดตรังของเราค่ะ
ค่ะ
ก็อยู่ใกล้ๆกับสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะตรงนี้จะให้บริการในส่วนของข้อมูลเกี่ยวกับงานประกันสังคมนะคะไม่ว่าการที่จะประกันตนเองตามมาตรา33นะคะ
อืม
มาตรา39หรือแล้วแต่มาตรา40ค่ะ
ค่ะ อือฮึ
ตรงนี้ก็คือลูกจ้างที่ทำงานกับบริษัทก็จะมีประกันสังคมนะคะในการดูแลช่วยเหลืออยู่ตรงนี้นะคะก็ทางศูนย์บริการร่วมกระทรวงแรงงานของเราเนี่ยก็สามารถติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่นะคะรวมถึงผู้ประกันตนนะคะสามารถ
อืม
เช็คตรวจสอบนะคะเงินชราภาพค่ะว่าเมื่ออายุ55ปีเนี่ยจะมีเงินชราภาพจำนวนเท่าไหร่นะคะก็สามารถตรวจสอบข้อมูลนะคะตรงนี้ได้ด้วยค่ะ
ค่ะนะคะหลายคนขึ้นทะเบียนกรณีชราภาพไปเรียบร้อยแล้วอายุครบ55เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ส่งเรื่องไปในระบบอะไรเรียบร้อยแล้วก็รอกันว่าเงินจะได้เมื่อไหร่อะไรอย่างไรนี่ก็ไปถามได้เนาะ
ได้ค่ะ
แต่จริงๆแล้วดิฉัน เคยเจอเคสนี้ไวมากเลยประมาณอาทิตย์หนึ่งเงินเข้าบัญชีเรียบร้อยเลยนะคะผู้ประกันตนสำหรับหลายๆคนยังไม่มีหลักประกันอะไรกรณีผู้ประกอบอาชีพอิสระอยากจะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
40 นะคะก็สามารถที่จะไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนั้นแล้วก็ไปสมัครกันได้ด้วยนะคะหรือมีข้อข้องใจเอ๊ะเราว่างงานแล้วเราจะมีเงินชดเชยเงื่อนไขหลักเกณฑ์มันเป็นอย่างไรก็ไปถามได้เพราะว่าบางคนบอกว่าเอ๊ะฉันก็ควรจะได้ กรณีว่างงานฉันจะต้องมีแบบเงินชดเชยใช่ไหมแต่บังเอิญไปทำให้นายจ้างได้รับความเสียหายอันนี้มันก็มีข้อแม้ที่ว่าจะทำให้คุณไม่ได้เงินชดเชยตรงส่วนนี้ด้วยนะคะก็เป็นในส่วนของศูนย์บริการร่วมทุกวันพฤหัสบดีก็จะเป็นสำนักงานประกันสังคมอ่ะทีนี้พอวันอาทิตย์ล่ะศุกร์กับเสาร์เราหยุดวันอาทิตย์ทำไงคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ สังคม วันอาทิตย์ก็จะมีเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการร่วมค่ะให้บริการประชาชนอยู่นะคะก็ตั้งแต่
อือฮึ
10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะก็ประชาชนท่านใดเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลนะคะในส่วนของบริการด้านแรงงานได้
อืม อือฮึ อือฮึ
เจ้าหน้าที่ศูนย์บริการร่วมก็ยินดีค่ะในส่วนของบางงานที่เจ้าหน้าที่สามารถให้บริการได้นะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นในส่วนของขึ้นทะเบียนหางานค่ะ
อา
แล้วก็ ขึ้นทะเบียนว่างงานนะคะสำหรับผู้ประกันตนที่เพิ่งออกจากนายจ้างนะคะแล้วก็มายื่นสิทธิ์ในส่วนของสิทธิประโยชน์การว่างงานก็สามารถมาติดต่อได้นะคะแล้วก็กรณีขึ้นทะเบียนรายงานตัวนะคะรายงานตัวว่างงานนะคะเพื่อรับสิทธิ์รับเงินชดเชยกรณีว่างงานนะคะและในส่วนที่
ค่ะ
ของประกันสังคมนะคะจะเป็นการสมัคร ประกันสังคมค่ะตามมาตรา
อืม
40 ตรงนี้สำหรับศูนย์บริการร่วมแล้วนะคะถือว่าประชาชนเนี่ยให้ความสนใจประกันสังคมมาตรา 40 เนี่ยก็เยอะพอสมควรนะคะเพราะตรงนั้นจะเป็นจุดรวมนะคะศูนย์กลางนะคะไม่ว่าพ่อค้าแม่ขายนะคะที่ตลาดวังยาวของเรานะคะแล้วก็วินมอไซค์นะคะหน้าบิ๊กซีหรือแล้วแต่ว่าเกษตรกรนะคะก็เวลามาจับจ่ายใช้สอยบิ๊กซีเนี่ยพอเขาเห็นมาตรา
ค่ะ
40 ปุ๊บ สะดุดใจค่ะเดินเข้ามาสอบถามนะคะข้อมูลข่าวสารในการสมัครนะคะก็ตรงนี้ถือว่าเป็นประกันสังคมเนี่ยที่ให้ความคุ้มครองแก่ประชาชนทุกส่วนจริงๆค่ะเพราะว่า
ค่ะ
ทำได้ตั้งแต่อายุ 15 ปีนะคะถึงผู้สูงอายุ 65 ค่ะก็คุ้มครองนะคะ ก็ ในเงื่อนไขต่างๆก็แก้ว่าประกอบอาชีพอิสระค่ะไม่มีนายจ้างเราก็สามารถเข้าสู่ระบบประกันสังคมมาตรา 40 ได้แล้วนะคะ
อืมค่ะนะคะซึ่งนอกเหนือจากเรื่องนี้เคยมีแบบประมาณว่าประชาชน walk in เข้าไปแล้วก็ไปถามเรื่องอื่นๆอย่างสมมุติเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอะไร คือเขาคิดว่าเราน่าจะตอบได้อะไรประมาณนี้มีไหมที่ถามเรื่องอื่นนอกเหนือจากเรื่อง
ถ้าถามเรื่องอื่นก็จะถามเกี่ยวกับการให้ บริการของอำเภอยิ้มค่ะจะมากกว่าเพราะว่า
อ๋อที่อยู่ใกล้ๆกันตรงนั้น
ใช่ๆเพราะว่าบิ๊กซีของเราก็มีศูนย์อำเภอยิ้มนะคะประชาชนก็สามารถไปติดต่อขอรับทำบัตรประชาชนนะคะต่างๆได้เหมือนกันถือว่าครบจืบที่บิ๊กซีเหมือนกันนะคะ
อืม อ ม ค่ะอ๋อก็อยู่ด้วยกันทำงานใกล้ๆกันใกล้เคียงกัน
ค่ะ ใช่อยู่บูธใกล้เคียงกันค่ะก็
ก็ช่วยกันตอบช่วยกันดำเนินการได้นะคะซึ่งเรียกง่ายๆเลยค่ะศูนย์
ใช่ใช่ค่ะ
บริการร่วมนะคะเป็นมิติใหม่ของการ ติดต่อราชการ
ค่ะ
เวลาที่แบบผู้บริหารระดับสูงเขามาเนี่ยเขาเคยให้นโยบายอะไรไว้บ้างไหมเพราะว่าครั้งหนึ่งพี่นางเคยจำได้มีใครสักคนหนึ่งพูดถึงแบบให้เจ้าหน้าที่ศูนย์บริการร่วมอะรู้ทุกเรื่องบริการภาครัฐรู้ใจประชาชนอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ค่ะก็ตามนโยบายนะคะคือเรายึดประชาชนเป็นศูนย์กลางค่ะ
<chuckles> ค่ะ
ศูนย์บริการร่วมคือการรวมภารกิจนะคะของหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน
อะฮะ
ให้บริการณจุดเดียวนะคะเพื่อประชาชนเนี่ยจะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะคะไม่ว่าจะเป็นการลดขั้นตอนการให้บริการนะคะ
ค่ะ อืม
การลดการใช้จ่ายในการเดินทางมาติดต่อนะคะก็อยากจะให้ศูนย์บริการร่วมตรงนี้ค่ะเป็นจุดรวมงานบริการด้านแรงงานของจังหวัดตรังของเรานะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับประชาชน
ค่ะ อืม
จังหวัดตรังนะคะในการเข้าใช้บริการณศูนย์บริการร่วมจังหวัดตรังของเราค่ะ
อืมค่ะนะคะก็อย่าลืมนะคะให้บริการกันอยู่ที่
ค่ะ
Big C นะคะตั้งแต่เปิดห้างประมาณ 11 โมงนะคะ 11 โมงก็น้องๆก็จะให้บริการกันแล้วถึง 5 โมงเย็นในวันจันทร์ถึงวันพฤหัส
ค่ะ ค่ะ
ส่วนวันอาทิตย์เนี่ยคือเริ่มตั้งแต่เปิดห้าง 10 โมงแล้วก็ไปจนถึง
ค่ะ
6 โมงเย็น
ค่ะ
นะคะตอบได้ทุกคำถามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแรงงาน
ค่ะค่ะ
ค่ะนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าท่านเอ๊ะวันจันทร์เราไม่สะดวกเรามีปัญหาที่อยากจะคุยกับสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานอ้าววันหยุดเราวันอาทิตย์ไปน้องๆก็สามารถที่จะให้ข้อมูลเบื้องต้นได้
ได้ให้บริการข้อมูลเบื้องต้นได้ค่ะในส่วนของข้อกฎหมายด้านแรงงานนะคะเบื้องต้นแต่ในส่วนว่าลูกจ้างเนี่ยต้องการรับความเป็นธรรมในเรื่องค่าจ้างนะคะ
ให้บริการได้ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็สามารถติดต่อในส่วนของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะศาลากลางจังหวัดตรังหลังใหม่ของเรานะคะชั้น4ค่ะก็จะมีนิติกรด้านกฎหมายนะคะคอยดูแลความเป็นธรรมให้กับลูกจ้างนะคะได้อย่างดีค่ะก็ติดต่อได้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ทีนี้มีคนเข้าไปถามเรื่องของค่าจ้างขั้นต่ำบ้างไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็ พยายามที่จะให้ค่าจ้างขั้นต่ำเพิ่มเป็น400ถูกไหมแต่ว่าพออนุมัติจริงๆกำหนดอัตราจริงๆมันก็ให้แค่บางท้องที่เท่านั้น
ค่ะ ได้ค่ะ
มีคนสงสัยไหมมีคนเคยเข้าไปถามเรื่อง
ก็มีเข้ามาถามค่ะก็ตอนนี้จังหวัดตรังของเราก็ปรับเป็น345บาทนะคะ
อะฮะค่ะ
ซึ่งตรงนี้ได้ปิดป้ายประกาศไว้หน้าศูนย์บริการร่วมกระทรวงแรงงานจังหวัดตรังของเราค่ะเพื่อประชาชนมาติดต่อก็ได้ติดตามข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ทันเหตุการณ์ค่ะ
อืมค่ะคุณผู้ฟังคะอันนี้ชี้แจงไว้เลยนะคะในส่วนของจังหวัดตรังเราเนี่ยอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ345
ค่ะ
บาทซึ่งจะมีผล1มกราคมตั้งแต่1มกราคม68ที่ผ่านมา
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะมีตรังมีน่านมีพะเยามีแพร่ที่345 บาทส่วน400 บาทเขาให้บางท้องที่เท่านั้นนะคะอย่างฉะเชิงเทราชลบุรีภูเก็ตระยองแม้กระทั่งสุราษฎร์ธานีก็ได้แค่อำเภอเกาะสมุย
ค่ะ
ถ้าสงสัยเรื่องของค่าจ้างขั้นต่ำนะคะก็สามารถไปสอบถามที่ศูนย์บริการร่วมของเราเราก็มีข้อมูลมีรายละเอียดให้ตรงนี้เหมือนกันอ่ะคราวนี้ค่ะอยากจะ
มีค่ะ
ฝากอะไรไปถึงพี่น้องประชาชนนะคะในการที่จะได้มีส่วนร่วมกับเราหรือว่าไปใช้บริการที่ศูนย์บริการร่วมกระทรวงแรงงานคะ
ค่ะก็สำหรับหลักๆเลยนะคะจุดประสงค์เลยที่มาประชาสัมพันธ์นะคะ
ค่ะ
ในวันนี้ก็คือว่าคือต้องการให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงงานบริการด้านแรงงานให้ได้มากที่สุดค่ะ
อือฮึ
ก็เลยทางศูนย์บริการร่วมเองก็คือมีความยินดีนะคะที่ประชาชนทุกพื้นที่ค่ะไม่ว่าจะมาจากต่างจังหวัดนะคะหรือจังหวัดตรังเราเองนะคะเข้ามาใช้บริการค่ะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนพร้อมให้บริการประชาชนอยู่นะคะ
ค่ะ
ก็ ขอบคุณค่ะ
ค่ะนะคะวันนี้ต้องขอบคุณน้องมุชิตาหล่อศรีนะคะเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการร่วมกระทรวงแรงงานจังหวัดตรังของเราและอย่าลืมไปใช้บริการกันนะคะที่บิ๊กซีนะคะเราหยุดเฉพาะวันศุกร์และวันเสาร์เท่านั้นนอกนั้นเจอเราได้ทุกวันแล้วก็จะมีหน่วยงานที่รับผิดชอบแต่ละเรื่องโดยตรงนะคะไปให้บริการอยู่ไม่ว่าจะเป็นวันจันทร์สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานวันอังคารเป็นสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานตรังนะคะวันพุธเป็นสำนักงานจัดหางานจังหวัดตรังวันพฤหัสค่ะเป็นสำนักงานประกันสังคมจังหวัดตรังส่วนวันอาทิตย์น้องเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการร่วมก็จะอยู่แล้วก็สามารถตอบทุกคำถามให้กับท่านได้
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะต้องขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับฟังรายการนะคะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้หลังข่าว 9 นาฬิกาวันนี้สวัสดีค่ะ
ติดตามรับฟังรายการเวทีคนตรังได้ใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์ สวท.ตรังฟังทั่วโลก
ถ้าผมรักคุณจะผิดมากไหม รักด้วยหัวใจ แม้ไรสิทธิ์ห่วงและห่วง แอบซ่อนเร้น เหมือนเป็นเข็นผิดเหมือนลวงเก็บฝันในสวงขอเป็นเพียงชู้ทางใจ ทุกวันต้องการเพียงแค่ได้เห็น ไม่เคยคิดเป็น เพื่อนนอนแนบเคียงชิดใกล้ เจ็บมามากนัก รักเอ่ยไม่เคยสมใจ เจ็บอีกคนเป็นไร คงทนได้เช่นเดิม ชู้ก็เป็นแค่ชู้ทางใจ ศาลอาญาแห่งไหน คงไม่ให้รับโทษเพิ่ม องค์การความรัก มิได้ตราห้ามแต่งเติม จึงเป็นสิทธิ์แต่เริ่มที่ผมจะแอบรักคุณ หากคิดแค้นเคืองก็จงอภัย นึกว่าเห็นใจ โปรดคลายระแวงเคืองคุณ อยากห้ามความรัก โทมันห้ามยากนะคุณ ปล่อยให้ผมว้าวุ่นรักคุณต่อไปเถิดนา ชู้ก็เป็นแค่ชู้ทางใจ ศาลอาญาแห่งไหน คงไม่ให้รับโทษเพิ่ม องค์การความรัก มิได้ตราห้ามแต่งเติม จึงเป็นสิทธิ์แต่เริ่ม ที่ผมจะแอบรักคุณ